ปีนี้อีเล้งเค้งโค้ง มีอายุ 30 ปี ก็เลยถือโอกาสใช้ตัวละครอีเล้งเค้งโค้งมาเป็นตัวนำเสนอทำในสิ่งดีๆ ครูชีวันวิสาสะนะครับเป็นผู้ เขียนเรื่องและวาดภาพหนังสือ2เล่มนี้คืออีเล้งเค้งโค้งพับปลอดพอดแล้วก็หูไวตาไวครับหนังสืออีเล้งเค้งโค้งพับปลอดพอดเนี่ย ครูชีวันตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อให้เด็กเนี่ยฝึกสังเกต นะให้รู้ว่าเอ๊ะพอดหรือบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นแบบไหนให้รู้เท่าทันนะครับส่วนหูไวตาไว อันนี้คือให้เด็กรู้จักกล้าที่จะปฏิเสธนะครับพลังของการปฏิเสธว่า ถ้ามีพอร์ตมาแล้วเราต้องรู้จัก ปฏิเสธไม่สนใจพอร์ตถ้าเราอ่านหนังสือให้ลูกเล่มนี้ได้ฟังแล้วเนี่ย มีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่า จะมีการพับ มีการพับเพื่อค้นหาเพื่อแยกแยะว่าเอ๊ะอะไรคือพอร์ตอะไรไม่ใช่พอร์ตเพื่อให้เด็กได้รู้จักแล้วจะได้ปฏิเสธ นิทานเตือนภัยบุหรี่ไฟฟ้าเด็กปลอดพอดอีเล้งเค้งโค้งพับปลอดพอด โดยครูชีวันเรื่องเป็นอย่างไรอีเล้งชวนพับ จับตาคอยดูให้เด็กเรียนรู้หลีกเลี่ยงทอยพอด ใครบอกให้ลองต้องเอาตัวรอดอย่าแวะอย่าจอดรีบหนีให้ไกล พวกเราสุขใจส่งเสียงเป็นเพลงอีเล้งเค้งโค้งพอเปิดหน้าต่อไปเอ๊ะ นี่ตัวอะไร ตัวนี้ ดูคล้ายๆกันนะ อ๋อ ตุ๊กตาน้องเน่านั่นเอง ตัวนี้ ก็ดูน่ารักดีแต่ทำไมมีหลอดบนหัวเห็นไหมตอนนี้เด็กๆก็ได้สังเกตแล้วว่าตัวนี้ตุ๊กตาน้องเน่าไม่มีหลอดส่วนตัวนี้ ทำไมถึงมีหลอดบนหัวเด็กๆจำไว้ตัวนี้คือพอร์ตหรือบุหรี่ไฟฟ้าอันตราย มีคนทำให้คล้ายตุ๊กตาเพื่อหลอกเด็กยังไงล่ะ ตัวไหนน่ารัก ตัวไหนอันตรายเปิดหน้าต่อไปแล้วชวนกันพับอะ เป็นภาพที่แยกกันแบบนี้ เราจะต้องพับหาส่วนต่อให้เจอเอตัวนี้จะเป็นตัวอะไรนะลองพับมาสิ อุดอูดอุดอูดเจ้าหมูพูดอะไรนะ น่าและตัวนี้ล่ะ ก็พับมาแบบนี้ปุ๊บ เจอแล้วทอยพอดอันตราย แล้วก็ตัวนี้ ก็เจออีกแล้ว ทอยพอดอันตราย ส่วนตัวนี้หุ่นยนต์ไขลานแต๊ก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 เด็กๆก็จะได้เล่นสนุกกับการพับกระดาษ ที่อยู่ในหน้าหนังสือ เอ๊ะอะไรนะลองพับมาสิ อ๋อพับมาเจอทอยพอดก่อนก็อันตรายและตัวนี้ล่ะคือ คุณเงาใจดีมีขนมมาฝากอะนี่เหมียวเหมียวแมวน้อยหิวแล้วเด็กๆเอาอะไรให้แมวน้อยกินล่ะ ตัวนี้ดูคุ้นๆนะแต่ว่าเป็นทอยพอดอันตราย เอาละ เอ นี่เป็นอะไรนะแล้วนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะก็ลองพับมาปุ๊บ นี่กล่องนมจริงๆมีหลอดดูดีๆไม่ใช่ทอยพอด แล้วนี่ล่ะจะเป็นอะไรนะ ก้านสับปะรดไม่ใช่ทอยพอด ส่วนตัวนี้เป็นทอยพอดอันตราย แล้วนี่ อีเล้งเค้งโค้งก็ไม่เอาทอยพอด ทีนี้เด็กๆรู้แล้วใช่ไหม จะเลือกตัวไหนที่ไม่ใช่ทอยพอดเด็กๆก็ต้องเลือกตัวไหนตัวนี้ เล็งย้ำอีกที มีหลอดแบบนี้นี่ อันตราย ส่วนหน้านี้คุณพ่อคุณแม่ก็ชวนเด็กๆให้ต่อเติมระบายสีเป็นตุ๊กตาน่ารักอีเล้งเค้งโค้งพับปลอดพอดเนี่ยนะคุณครูคุณพ่อคุณแม่เมื่อเห็นตัวอย่างการพับแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะไปคิดต่อว่าเอ๊ะถ้าเราพับกระดาษแบบนี้นะแล้วก็วาดตัวละครต่างๆลงไปนะครับมันสามารถที่จะเปลี่ยนไปเป็นตัวอื่นได้ไหมอันนี้เป็นตัวอย่างกิจกรรมที่เราสามารถนำไปคิดสร้างสรรค์ต่อได้นะครับถือว่าเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์อย่างหนึ่งครับ นิทานเตือนภัยบุหรี่ไฟฟ้าเด็กปลอดพอด เรื่องนี้ก็คือหูไว ตาไวโดยครูชีวัน หูไวตาไว นี่คือนิโคบอทเป็นญาติปีศาจควันโทโทบาโค ที่พยายามหลอกให้เด็กๆสูบยาวัวน้อยวัวน้อยมาสิวัวน้อยเลือกสิวัวน้อยลองสิวัวน้อย วัวน้อยก็บอกว่าเอ๊ะ ดูแปลกๆนะ เห็นไหมเด็กๆเห็นว่ามีอะไรแปลกๆพอด อันตรายดูคล้ายของเล่นแต่วัวน้อยเห็นเป็นหลอดบนหัวหูไวตาไววัวน้อยไม่กลัวต้องระวังตัวบอกไปไม่เอาอย่ามาหลอกเราไม่เอาทอยพอด พอวัวน้อยปฏิเสธปุ๊บ นี่นิโคบอทก็ล้มเลยทอยพอดทั้งหลายก็ล้มกระจัดกระจายแบบนี้ลิงน้อยลิงน้อยมาสิลิงน้อยเลือกสิลิงน้อย ลองสิลิงน้อย เจ้าลิงน้อย ก็ทำท่าสงสัยเอ๊ะ ดูแปลกๆนะอ๋อรู้แล้วทอยพอดอันตราย ดูคล้ายของเล่นแต่ลิงน้อยเห็นเป็นหลอดบนหัวหูไวตาไวลิงน้อยไม่กลัวต้องระวังตัวบอกไปไม่เอาอย่ามาหลอกเราไม่เอาทอยพอด กระต่ายน้อยจ๋ามาสิกระต่ายน้อยเลือกสิกระต่ายน้อยลองสิกระต่ายน้อยจ๋า เอ๊ะ ดูแปลกๆนะกระต่ายน้อยก็เห็น อะ พอดอันตรายดูคล้ายของเล่นกระต่ายน้อยเห็นเป็นหลอดบนหัว หูไวตาไวกระต่ายน้อยไม่กลัวต้องระวังตัว บอกไปไม่เอาไม่เอาทอยพอด ทอยพอดก็ล้มระเนระนาดเจ้านิโคบอท ก็ยังไม่ย่อท้อ ลูกเจี๊ยบน้อยตาหวานจ๋ามาสิจ้าลูกเจี๊ยบน้อยเลือกสิจ้าลูกเจี๊ยบน้อยลองสิจ้าลูกเจี๊ยบน้อย เอ๊ะ ดูแปลกๆนะ พอดอันตรายดูคล้ายของเล่นลูกเจี๊ยบน้อยเห็นเป็นหลอดบนหัวหูไวตาไวลูกเจี๊ยบไม่กลัวต้องระวังตัวบอกไปไม่เอาไม่เอาทอยพอด นี่ เลือกไปสักตัวสิ ตอนนี้เด็กน้อยก็พูดแค่คำว่าเอ๊ะ ไม่เอาทอยพอดปฏิเสธแบบสั้นๆชัดเจนเลย นิโคบอทพัง แพ้พลังเด็ก ถึงจะตัวเล็กแต่ก็มีฤทธิ์ รักเพื่อนรักตัวเราใช้หัวคิด เรารู้ถูกผิด หูไวตาไว ใครมาคิดหลอก ออกไปไกลๆ หูไวตาไวไม่โดนหลอกลวง เพื่อนๆทั้งหลายกับเด็กๆก็อยู่ในบ้านที่ปลอดภัยไม่มีทอยพอด หนังสือเล่มนี้ก็จะมีคำคล้องจอง นะครับคำคล้องจองซึ่งพอเวลาเราอ่านแล้วนะเด็กก็จะได้รู้จักคำว่าหูไวตาไวซึ่งเป็น keyword สำคัญของเล่มนี้ ว่าพอดเป็นอย่างไรแล้วก็ปฏิเสธ นะครับ